สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ เจ็ด ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรคจนทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่การตายของเกลนและก็จ่าอับราฮัม จึงทำให้ตอนนี้ทุกคนในกลุ่มของริกต่างขวัญเสีย และภาพการตายของพวกเขาทั้งคู่ก็ยังคงตาตึง ฝังข้างในจิตใจของพวกทุกคน และเท่านั้นยังไม่พอกำลังสำคัญอย่างแดริลเขายังถูกนีแกนจับตัวกลับไปเป็นตัวประกัน ให้พวกริกและทุกคนที่เหลือต่างช่วยกันหาของ และก็ส่งส่วยให้กับกลุ่มเซเวียของพวกเขา เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สาม ตัดภาพมาที่กลุ่มของเซเวีย เนื่องจากพวกเขาเป็นกลุ่มที่ใหญ่และมีอำนาจที่สุดในตอนนี้ จึงทำให้ลูกสมุนในแก๊งนี้ทุกคนต่างได้กินอาหารที่ดี พร้อมกับดื่มด่ำความสุขในความทุกข์ทรมานของคนอื่น เพราะในทุกๆวันชายฉกรรจ์ในกลุ่มนี้พวกเขาก็จะทยอยไปไล่ตามเก็บส่วยตามชุมชนต่างๆที่ตกเป็นเบี้ยล่างของพวกเขา พวกมันจึงคัดแต่ของดีๆทั้งอาหารของสด หมูเห็ดเป็ดไก่รวมถึงของใช้ดีๆกลับมายังชุมชนของพวกมัน หลังจากที่เดอะไวท์กินแฮมเบอร์เกอร์จนอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ถึงคราวที่เขานั้นต้องเอามื้อเช้ามาให้กับแดริลกินกันตาย แต่ทว่าเดอะไวท์เขากลับเอาขนมปังป้ายด้วยอาหารเปียกสำหรับน้องหมาป้ายมันลงไปที่ขนมปังพร้อมกับใส่วางจานให้กับแดริลกินเป็นมื้อเช้าซึ่งแดริลเขาก็ไม่มีทางเลือกถ้าหากเขาไม่กินแล้วล่ะก็เขาก็ต้องอดตายซึ่งตอนนี้แดริลเขาก็ถูกจับมาขังเอาไว้ในห้องสี่เหลี่ยมทึบไม่มีแม้กระทั่งช่องแสงที่จะให้เขานั้นสามารถเห็นแสงเดือนหรือแสงตะวันได้จะมีเพียงแต่แสงที่เขานั้นสามารถมองลอดช่องผ่านช่องเล็กๆของประตูห้องขังนี้เท่านั้นแล้ววันนี้เดอะไวท์เขาก็พาแดริลเดินออกมาจากนอกห้องขังเพื่อพาเขามาตรวจสภาพร่างกายที่ห้องพยาบาลซึ่งแดริลเขาก็ได้เห็นหน้าผู้หญิงคนที่เคยเจอเขาที่ด้านในป่ากับเดอะไวท์แต่ทว่าตอนนี้เธอก็ถูกนีแกนจับมาจุกกระดุยทำเมียไปเรียบร้อยแล้วและก่อนที่จะเดินออกไปเธอก็เดินมาพูดบอกกับแดริลสั้นๆว่าไม่ว่านีแกนเขาจะพูดบอกอะไรนายก็ควรทำตามที่เขาสั่งและหลังจากที่หมอทำการตรวจสภาพร่างกายของแดริลเสร็จแล้วเดอะไวท์เขาก็พาแดริลมาที่ด้านหลังของชุมชนของพวกเขาให้เขานั้นมาจ้องยืนมองดูฝูงซอมบี้ที่พวกเขาจับมันแทงด้วยเหล็กพร้อมกับล่ามโซ่ขังมันเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอเดอะไวท์เขาก็ยังพูดบอกกับแดริลอีกว่าถ้าหากแกไม่ทำตามคำสั่งของนีแกนแล้วล่ะก็แกก็จะเป็นเหมือนกับพวกมันแกเลือกเอาเองละกันว่าแกจะเป็นเหมือนกับพวกมันหรือว่าเหมือนฉัน และพอการสนทนานี้จบลง ดไวท์เขาก็จับแดริลมาขังเอาไว้ในห้องขังตามเดิมและพวกมันก็ยังเปิดเพลงเสียงดังเพื่อรบกวนการได้ยินของแดริลซึ่งแดริลเขาจะได้ไม่รู้ความเคลื่อนไหวหรือสิ่งที่พวกมันคุยไม่ว่าแดริลเขาจะพยายามเปิดหรือถีบพังประตูบานนี้มากแค่ไหนแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากห้องขังเดี่ยวนี้ได้และหลังจากนั้นเดอะไวท์เขาก็ถูกนีแกนเรียกตัวนีแกนเขาก็พูดบอกกับเดอะไวท์ว่าพักหลังมานี้นายทำงานได้ยอดเยี่ยมมากฉันจะตบรางวัลให้กับนายให้นายได้มีโอกาสไปเลือกนอนกับสาวๆในเซเวียหรือว่านายจะกลับไปเลือกนอนกับกิ๊กเก่าของนายก็ได้แต่ทว่าเมียเก่าของนายตอนนี้เธอตกเป็นเมียของฉันไปเรียบร้อยแล้วแหมหยามกันสิ้นดีซึ่งทางด้านเดอะไวท์เขาก็เลยตอบกลับปฏิเสธนีแกนพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าผมยังทำงานไม่เสร็จผมจึงไม่สมควรได้รับรางวัลในตอนนี้และทันใดนั้นเองคนในกลุ่มของเขาก็แจ้งผ่านวอวิทยุสื่อสารว่ามีคนในชุมชนของพวกเขาที่ถูกจับตัวแอบหนีออกไปที่ด้านนอกชุมชนเดอะไวท์เขาจึงอาสาที่จะไปตามชายคนนี้กลับมาจึงทำให้โจอี้เขาต้องทำหน้าที่แทนเดอะไวท์ในการเอามื้อเช้าเข้ามาให้กับแดริลในห้องขังเดี่ยวและในที่สุดโอกาสของแดริลมันก็มาถึงในขณะที่โจอี้กลับออกไปเขาดันลืมล็อกกุญแจห้องขังแดริลเขาจึงตัดสินใจค่อยๆเปิดประตูพร้อมกับเดินออกมาที่ด้านนอกห้องและเขาก็ได้เจอกับภรรยาของเดอะไวท์ซึ่งเธอก็พูดบอกกับแดริลว่านายควรรีบกลับเข้าไปที่ห้องขังก่อนที่พวกมันจะเจอเพราะถ้านายถูกพวกมันจับได้นายก็จะถูกพวกมันทรมานแบบไม่มีที่สิ้นสุดแต่ทางด้านแดริลเขาก็ไม่ยอมฟังเขาก็ยังใช้โอกาสนี้ในการหาทางที่จะออกไปจากชุมชนแห่งนี้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแดริลเขาก็ไม่สามารถหนีรอดออกไปได้เขาถูกพวกมันจับในขณะที่เขานั้นกำลังมองหาลูกกุญแจมอเตอร์ไซค์และทันใดนั้นนีแกนเขาจึงเดินมาพูดถามกับลูกสมุนของเขาทุกคนว่าพวกนายเป็นใครซึ่งทุกคนก็ต่างตอบกลับเขาไปว่าพวกเขาคือนีแกนพอนีแกนเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยหันหน้าไปพูดถามกับแดริลว่านายเห็นหรือยังว่าฉันอยู่ในทุกๆที่นายหนีฉันไม่พ้นหรอกและนีแกนเขาก็ยังพูดบอกกับแดริลอีกว่าแกมีสามทางเลือกทางเลือกแรกก็คือโดนเหล็กแหลมทิ่มและกลายเป็นซอมบี้ทำงานให้กับฉันทางเลือกที่สองทำงานเป็นเบ๊อยู่นอกห้องขัง หรือสามทำงานให้กับฉันเหมือนกับเดอะไวท์ซึ่งแกก็จะได้ใช้ชีวิตเสวยสุขตามที่แกต้องการขึ้นอยู่กับแกแล้วว่าแกนั้นจะเลือกข้อไหนพอนีแกนพูดจบเขาก็ตัดสินใจใช้ลูซิลฟาดไปที่แดริลแต่ทว่าคราวนี้แดริลเขากลับไม่ยอมให้นีแกนทุบง่ายๆจึงทำให้เขานั้นใช้มือจับไปที่ไม้กระบองของนีแกนพร้อมกับใช้สายตาจ้องมองกลับไปแบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นจึงทำให้นีแกนเขาตัดสินใจ เดินหันหลังออกไปพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องของเขาทำการลุมกระทืบแดริลเพื่อเป็นการสั่งสอนตัดภาพมาที่เดอะไวท์หลังที่เขาออกมาที่ด้านนอกเขาก็ได้เจอกับคนที่หนีออกมาจากชุมชนของเขาแล้วซึ่งชายคนนี้เขาก็ชื่อว่าดีแลนซึ่งเขาก็เคยเป็นอดีตเพื่อนรักของเดอะไวท์ซึ่งดีแลนเขาก็พูดบอกเดอะไวท์ว่าปล่อยฉันไปเถอะฉันกลับไปที่นั่นไม่ได้อีกแล้วและดีแลนก็ยังพูดบอกกับเดอะไวท์อีกว่านีแกนมันทำลายชีวิตของพวกเราไม่พออีกหรอมันซ้อมพวกเราและเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังจับเมียนายไปนอนพร้อมกับบำเลอมันนายยังไม่เข้าใจอีกหรอแต่ทางด้านเดอะไวท์เขาก็เลยพูดตอบกลับเพื่อนเก่าของเขาไปว่าทุกอย่างมันเป็นของนีแกนไม่ว่าจะวันนี้หรือวันข้างหน้าซึ่งฉันก็ยอมรับในสิ่งนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแต่ทว่าดีแลนเขาก็เลยตอบกลับเดอะไวท์ไปว่ามันจะอะไรกันนักหนากับแค่นักเลงนั่นละลื่นที่ใช้ไม้เบสบอลเป็นอาวุธซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราต้องกลัวมันหัวหดและมันก็แย่งทุกอย่างในชีวิตของพวกเราแค่มันตัวคนเดียวพวกเรามีตั้งเยอะทำไมพวกเราถึงยอมทนอยู่แบบนี้และท้ายที่สุดแล้วเดอะไวท์เขาก็ตัดสินใจยิงปิดจ็อบเพื่อรักของเขาพร้อมกับทำการลากร่างซอมบี้เพื่อรักของเขากลับไปที่เซเวีย เช้าวันต่อมานีแกนเขาก็สั่งให้เดอะไวท์พาตัวแดริลเข้ามาพบที่ห้องพักของเขาและนีแกนเขาก็ยังพูดบอกกับแดริลอีกว่าทำไมแกไม่ดูเดอะไวท์เป็นตัวอย่างนีแกนเขาก็เลยเล่าเรื่องราวของเดอะไวท์ให้กับแดริลฟังว่าก่อนหน้านี้เขากับเดอะไวท์ก็ไม่ลงรอยกันซึ่งเดอะไวท์และก็เมียแล้วก็ยังมีน้องเมียแสนสวยอีกหนึ่งคนซึ่งคนน้องเธอก็ป่วยมีโรคประจำตัวซึ่งเธอนั้นก็ต้องใช้ยาอยู่ตลอดเวลาและฉันก็รู้ดีว่ายาที่ใช้รักษาเธอนั้นมันราคาแพง ฉันก็เลยพูดบอกกับเธอให้เธอแต่งงานกับฉันเพื่อแลกกับยาที่ฉันมีแต่ดไวท์เขากลับหักหลังขโมยยาของฉันไปหมดเกลี้ยงและหนีไปพร้อมกับเมียแสนสวยของเขากับว่าที่เจ้าสาวหุ่นสะบึมของฉันจึงทำให้ฉันเลยต้องตัดสินใจส่งคนไปตามล่าเขาจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็คิดได้พร้อมกับกลับมาหาฉันแบบแมนๆมาขอให้ฉันยกโทษให้จึงทำให้ฉันปลื้มมากฉันเลยจับเมียของมันที่ชื่อว่าเชอรี่มาทำเป็นเมียของฉันแทนเพื่อแลกกับการที่ฉันจะได้ให้ดูไว้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ยังไงคนทำผิดมันก็ต้องได้รับบทลงโทษฉันจึงตัดสินใจใช้เหล็กร้อนแนบไปที่หน้าของเขาเพื่อฝากรอยแผลนี้คอยเตือนใจให้กับคนที่คิดจะหักหลังหรือทรยศฉันและพอนีแกนพูดจบเขาก็เลยหันไปพูดบอกกับแดริลซึ่งฉันก็คิดว่าแกสามารถเป็นอย่างดูไว้ได้ฉันชอบแกซึ่งฉันก็คิดว่าแกพร้อมแล้วที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกเราและสิ่งที่แกต้องทำนั่นก็คือแกต้องตอบคำถามฉันง่ายๆเพียงข้อเดียว และนีแกนเขาก็ไม่รอช้าพร้อมกับถามคำถามกับแดริลไปว่าแกเป็นใคร แต่ทว่าทางด้านแดริลเขาก็ตอบกลับนีแกนไปว่าฉันคือแดริลซึ่งคำตอบนี้จึงทำให้เขานั้นถูกเดอะไวท์ลากตัวกลับไปขังที่ห้องขังเดี่ยวตามเดิมและก่อนที่เดอะไวท์เขาจะกลับออกไปแดริลเขาก็พูดบอกกับเดอะไวท์ว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงได้ต้องยอมมันนายไม่ได้ทำเพื่อตัวของนายเองแต่นายทำเพื่อคนที่นายรักซึ่งนั่นมันก็หมายถึงเมียของนายและตอนที่สามมันก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สี่ภาพก็ตัดไปที่กลุ่มของริกหลังที่พวกเขากลับไปที่ชุมชนของอเล็กซานเดรียชีวิตของพวกเขานั้นมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปซึ่งเช้านี้มิโชนเธอก็แอบเอาปืนไรเฟิลที่เธอนั้นแอบเอาซ่อนไว้ที่เตาผิงพร้อมกับหยิบถือมันออกไปล่าสัตว์ที่ด้านนอกรั้วกำแพงทางด้านโลซิต้าเขากับคู่ขาใหม่อย่างสเปนเซอร์ในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังจะขับรถออกไปที่ด้านนอกอเล็กซานเดรียพวกเขาก็เจอกับกลุ่มของนีแกนซึ่งตอนนี้พวกมันก็แห่ยกโขยงมาชุดใหญ่เพื่อจะมาตรวจดูข้าวของและผู้คนในชุมชนแห่งนี้และทันใดนั้นเองนีแกนมันก็เดินผิวปากมาที่หน้าประตูรั้วเหล็กพร้อมกับใช้ลูซิลเคาะฟาดเพื่อให้คนที่อยู่ด้านในนี้เปิดประตูต้อนรับกลุ่มของพวกเขาและริกเขาก็ตัดสินใจเดินมาที่ประตูพร้อมกับออกมาต้อนรับนีแกนด้วยตัวเขาเองและนีแกนเขาก็ให้ริกออกไปที่ด้านนอกให้มายืนมองดูแดริลคนในกลุ่มของเขาและพอเขาเข้ามาที่ด้านในนีแกนเขาก็ตัดสินใจยื่นลูซิลให้กับริกช่วยถือและตอนนี้ยังไม่พอเขาก็ยังพูดบอกกับริกอีกว่าห้ามแกและทุกคนจ้องมองไปที่แดริลเพราะตอนนี้เขาเป็นคนของฉันแล้วและหลังที่พวกมันเข้ามาที่ด้านในนีแกนเขาก็สั่งให้ลูกน้องกวาดของใช้ที่จำเป็นทั้งของใช้และสิ่งที่สำคัญตอนนี้พวกมันก็ต้องการอาวุธปืนที่พวกริกนั้นแอบซ่อนเอาไว้อยู่และก่อนที่โรซิต้ากับสเปนเซอร์ที่พวกเขาทั้งคู่จะออกไปที่ด้านนอกเดอะไวท์มันก็เดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งคู่พร้อมกับทำการยึดปืนทุกกระบอกที่อยู่ด้านในรถของพวกเขาทางด้านมิโชนเนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ เธอก็ใช้ดาบซามูไรคู่กายเป็นอาวุธคอยจัดการกับพวกซอมบี้มาโดยตลอดจึงทำให้เธอนั้นต้องตัดสินใจหยิบเอาปืนไรเฟิลออกมาลองซ้อมยิงที่ด้านนอกซึ่งการยิงปืนจากระยะไกลนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เธอคิดเธอจึงต้องทำการหยิบดาบพร้อมกับใช้มันฟันปิดจ็อบซอมบี้ที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาเธอ ทางด้านนีแกนตอนนี้เขาก็พยายามเดินทัวร์ไปรอบๆอเล็กซานเดรียพร้อมกับคอยดูลูกน้องของเขาค่อยๆทยอยขนของกลับขึ้นไปที่รถและนีแกนเขาก็ยังถามถึงแม็กกี้พร้อมกับพูดยั่วริกถึงเกนว่าแม่ม่ายผัวตายเธอไปอยู่ที่ไหนซะล่ะฉันอยากจะเจอเธอจังพอพวกเขาได้ยินแบบนั้นบาทหลวงเกรเบียลเขาก็เดินเข้ามาว่าลูกอยากไปเยี่ยมเธอที่หลุมฝังศพไหมล่ะซึ่งแม็กกี้เธอก็ตรอมใจหลังที่เธอเสียสามีที่รักของเธอไปพอริกได้ยินแบบนั้นเขาจึงรู้ทันทีว่าแกเบรียวเขากำลังช่วยปกปิดเรื่องแม็กกี้อยู่ถ้านีแกนเขารู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาต้องทำการส่งลูกน้องออกตามล่าแม็กกี้เป็นแน่และในจังหวะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดซึ่งข่าวเขาก็ตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับยิงขู่พวกลูกน้องของนีแกนว่าแกจะขนเอายาที่พวกเรามีไปทั้งหมดไม่ได้และนั่นยังไม่พอข่าวก็ยังพูดบอกกับนีแกนอีกว่าแกกับลูกน้องของแกรีบออกไปจากที่นี่ซะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็พวกแกก็ได้รู้จักความอันตรายของพวกเราซึ่งตอนนี้มันก็ดูเหมือนว่าข่าวเขาจะมาทำห้าวเก๋าผิดเวลานีแกนเขาจึงสั่งให้ลูกน้องของเขาทำการยึดอาวุธทุกอย่างในอเล็กซานเดรียแถมเขาก็ยังบังคับให้ริกพาไปที่คลังแสงของที่นี่เพื่อกวาดอาวุธปืนทุกกระบอกเก็บกลับไปที่ชุมชนของพวกมันอีกด้วยเป็นไงล่ะข่าวอยู่เฉยๆมันก็ดีอยู่แล้วตัดภาพมาที่โลซิต้าเธอก็ขับรถออกมาที่รางรถไฟที่ที่พวกเธอนั้นเจอกับพวกดูไว้ซึ่งเธอก็พูดบอกกับสเปนเซอร์ให้เอารถมอเตอร์ไซค์ของแดริลนั้นกลับไปที่ชุมชนของพวกเราส่วนทางด้านริกเนื่องจากตอนนี้สมุดบัญชีที่โอลิเวียเธอเขียนบันทึกลงรายการอาวุธปืนเอาไว้มันไม่ตรงกับจำนวนที่ปืนที่ลูกน้องของนีแกนนับได้นีแกนมันยังพูดบอกกับริกว่านายกำลังเล่นไม่ซื่อกับฉันใช่ไหมและถ้าหากนายหาปืนสองกระบอกที่หายไปไม่เจอแล้วล่ะก็สงสัยฉันกับลูซิลคงต้องออกแรงจัดการกับคนของพวกนายอีกแล้วจึงทำให้ริกเขาไม่มีทางเลือกเขาจึงตัดสินใจเรียกทุกคนในชุมชนมาประชุมพร้อมกับพูดบอกกับทุกคนในชุมชนแห่งนี้ว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมไม่ใช่ผู้นำของพวกคุณอีกแล้วแต่ทว่าผู้นำของคุณก็คือนีแกนซึ่งตอนนี้พวกคุณก็ต้องช่วยผมแก้ปัญหาพวกเราต้องหาสิ่งที่พวกมันต้องการเราถึงจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบอีกครั้งและในเมื่อทุกคนต่างเงียบและก็ไม่รู้ว่าปืนอีกสองกระบอกอยู่ที่ไหนยูจีนเขาก็เลยพูดบอกกับริกว่าปืนมันอาจจะไม่ได้อยู่กับคนที่นี่ริกเขาจึงรู้ทันทีว่าปืนสองกระบอกนี้ถ้ามันไม่อยู่กับโรซิต้ามันก็น่าจะเป็นสเปนเซอร์และหลังที่ริกเข้ามาค้นที่บ้านของสเปนเซอร์ในที่สุดเขาก็เจอซึ่งสเปนเซอร์เขาก็เก็บทั้งปืนและก็เหล้าพร้อมกับเสบียงบางส่วนเอาไว้ที่ใต้พื้นบ้านพอริกได้ปืนเขาก็รีบเอาปืนทั้งสองกระบอกนี้เอาไปให้กับนีแกนทันทีเรื่องบ้าๆนี้มันจะได้จบลงและพอนีแกนเขาได้ของทุกอย่างตามที่มันต้องการแล้วนีแกนก็พูดบอกกับริกก่อนที่พวกมันจะกลับออกไปว่าแกต้องทำให้คนในกลุ่มของแกร่วมมือกับแกถ้าไม่งั้นแล้วล่ะก็ฉันจะเข้ามาช่วยจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยตัวของฉันเองแต่ทว่าระหว่างที่พวกมันกำลังจะกลับออกไปโลซิต้ากับสเปนเซอร์พวกเขาทั้งคู่ก็ขับรถกลับเข้ามาที่ชุมชนพอดีจึงทำให้พวกเขานั้นถูกยึดมอเตอร์ไซค์ของแดริลกลับไปอีกด้วยและนีแกนเขาก็เหลือบไปเห็นมิโชนริกเขาจึงตัดสินใจรีบเดินไปหาเธอพร้อมกับขอปืนไรเฟิลกระบอกสุดท้ายที่อยู่ในมือของมิโชนเพื่อเอาไปมอบให้กับนีแกนและพอมิโชนเธอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้เธอนั้นรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ริกกำลังทำอยู่ ริกเขาจึงพูดบอกกับเธอว่าถ้าหากคุณคิดจะเก็บปืนกระบอกนี้เอาไว้และถ้าหากพวกมันหาเจอแล้วล่ะก็คนในกลุ่มของพวกเรามันก็จะต้องมีคนตายเพิ่มซึ่งผมก็ไม่อยากที่จะเสียใครไปอีกแล้วไม่ว่าทั้งคุณหรือข่าวริกเขาจึงตัดสินใจเอาปืนกระบอกสุดท้ายนี้เอามาให้กับนีแกนจึงทำให้นีแกนยิ้มพร้อมกับพูดตอบกลับริกไปว่าแกมันพิเศษอย่างที่ฉันคิดเอาไว้จริงๆและพอนีแกนพูดจบมันก็เดินเข้ามาเอาลูซิลพร้อมกับจับแดริลกลับขึ้นรถไปที่ชุมชนของพวกมันตามเดิมและหลังที่พวกนีแกนกลับออกไปจากเลสซันเดียแล้วเนื่องจากพวกมันก็ขนข้าวของจากที่ชุมชนของพวกเขาไปแทบหมดเกลี้ยงแม้แต่กระทั่งเตียงนอนมันก็ยังขนไปเกลี้ยงไม่มีเหลือมิโชนเธอก็เลยตัดสินใจเดินมาพูดบอกกับริกว่าปืนไรเฟิลที่คุณให้มันไปพวกมันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีปืนกระบอกนี้เก็บซ่อนเอาไว้แต่ริกเขาก็เลยตอบกลับเธอไปว่าถึงเราจะมีปืนแต่ตอนนี้พวกเราก็มีคนไม่มากพอที่จะสามารถไปต่อสู้กับมันถึงแม้พวกเราจะรวมกับพวกฮิลท็อปเราก็ยังมีคนน้อยกว่าพวกมันอยู่ดีซึ่งตอนนี้สิ่งเดียวที่พวกเราสามารถทำได้นั่นก็คือพวกเรานั้นต้องอดทนและใช้ชีวิตที่เหลือของพวกเราต่อไปและตอนที่สี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ